ทรัพย์เจริญประดับยนต์ สวัสดีจ้า อยู่กับร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสายสามนะคะ แล้วก็ลูกค้า Mazda CX-5 นะจ๊ะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ติดตั้งพร้อมชุด แคนบัส ตรงรุ่นนะ ระบบเดิมๆเนี่ยอยู่ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัง เซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ ระบบเตือนเปิดประตูนะคะ ตัวสัญลักษณ์เซ็นเซอร์ นะคะ ก็แสดงค่าตามปกติทุกอย่างนะจ๊ะ ไม่มีการตัดต่อ ส่วนสเปคที่คุณลูกค้าเลือกเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ Cansen นะคะ รุ่นใหม่ Cansen Pro ตัวแรมหก รอมหกสิบสี่นะคะ บอร์ดใหม่ ชิปเสียงใหม่ ชิปบลูทูธใหม่เดิมดีอยู่แล้วก็ดีได้อีกจ้า ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆก็เหมือนเดิมนะคะ มีให้หลากหลายอัปเดตให้พร้อมใช้งาน ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมเองได้ใน Play Store นะคะ control พวงมาลัยต่างๆ ใช้งานได้ทุกปุ่ม แล้วก็ตอบสนองดีด้วยนะคะ ระบบแจ้งเตือนเปิดประตูก็จะโชว์แบบนี้เลยนะคะ ทุกบาน ใส่เกียร์ถอยแต่เป็นภาพกล้องถอยให้ออโต้เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ก็แสดงค่าเหมือนเดิมนะจ๊ะ ระบบเดิมๆอยู่ครบค่ะลูกค้า ไม่มีอะไรหายเลย หรือว่าจะเป็นข้อมูลยานพาหนะนะคะ ก็ยังสามารถดูได้นะคะ บนจอใหม่เช่นเดียวกัน ตัวนี้หน้าจอ คิว แอล อี ดี นะคะ ภาพสวยงามคมชัดมากๆเลย รองรับการเล่น Apple CarPlay Android Android Auto ทั้งแบบเสียบสายไร้สาย เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ วิทยุ บลูทูธได้หมดนะจ๊ะ อยากได้แอปไหนเพิ่มเติมก็ล็อกอิน
หรือการจัดทำรายการเลยแล้วก็จะมีวิชาที่เจาะลึกเช่นจริงๆก็ยกเคสของรายการโหนกระแสไปด้วยแบบ
Play Store ดาวน์โหลดเองเลย นะคะ จะแบ่งสองหน้าจอก็ใช้งานได้ทุกสเปคทุกราคาอยู่แล้วนะจ๊ะสำหรับตัวจอ อยากได้ติดตั้งรถรุ่นไหนปีไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีหน้ากากเป็นรอยรุ่นนะ เก่าใหม่เขามีหมดนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าเลือกนะจ๊ะ มันใช้งานสองจอก็ยังตอบสนองได้ดีเห็นไหมกดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลยนะจ๊ะ ลื่นไหลมาก ถ้าชอบของแรงนะคะ ใช้แคนเซนไม่มีผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะ โอเคนะ การใช้งานมันเหมือนกันทุกคลิปอยู่แล้วนะจ๊ะสำหรับตัวจอนะ ท่านใดอยากได้ก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะ หรือจะมาลองเล่นสินค้าหน้าร้านก็ได้นะคะ มีให้ลองเทสว่าตัวเริ่มต้นเนี่ย ถึงสเปคแรงๆแบบนี้มันแตกต่างกันยังไง แรมรอมเท่ากัน แต่ ซี พี ยู ต่างกัน มันเล่นได้ต่างกันจริงหรอ ไม่ใช่ว่าต้องดูที่แรมรอมหรอนะคะ มาดูเองได้เห็นกับตาที่หน้าร้านได้เลยนะจ๊ะ โอเคจ้ามาพบกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ จนกว่าจะถึง ช่วงเทศกาลปีใหม่เลย อยากได้อะไรก็แวะมานะ สวัสดีจ้า